ขนุนทำอะไรขนุนโอ้ยฝนทิพย์เต็มใจมากเลย ดูขนุน โอ้ควาญอ็อดจัดให้เลยดิช้างรักกันโอ้ฝนทิพย์ตด ขนุนหมดอารมณ์ พอทิพย์ผายลมอย่างหนักเลย <laughs> สวัสดีนะคะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กค่ะ โอ้ยพรทิพย์เอ้ยขนุนว่ากำลังได้อารมณ์มาตดอีกมาผายลมอีกต่างหาก โอ้ยเย่เย่เย่งานนี้ โอ้ ดูขนุนสิสุดยอด ทำอะไรเกรงใจโค้กหน่อยเด้อนี่ ดูพรทิพย์ พรทิพย์ยกขาทำไมพรทิพย์ โอ้เต็มที่เลยขนุน โอ้ขนุนเป็นพ่อพันธุ์แล้ววันนี้ ได้ลมแล้ว ช้างรักกันช้างรักกัน ต้องแบบว่า อยู่แบบเงียบๆนะคะแม่ๆที เมื่อกี้พูดโดนควาญอ็อดจุจุจุอย่าพูดอย่าพูดเขาว่า ฮึบ ละขนุนนั่นละ โอ้ ลองมันยังไงล่ะ สงสัยผูกโซ่สอง ใส่ปกขาหรือเปล่าเลยขึ้นไม่ได้ เพราะว่า ขนุนนี้ยังไม่เคยฝึก ผสมพันธุ์นะคะแม่ FC นี่มาอยู่กับควานโอ๊ตนี่แหละครั้งแรก จะหัดให้กับขนุนนะคะนี่ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะเมื่อกี้ก็มีการเงียบหน่อยเพราะว่าควานโอ๊ตไม่ให้ใช้เสียงนะคะนี่ โอ้วันนี้ ครึ่งวันเลยเต็มๆพาน้อง YouTube ไปฉีดวัคซีนนะคะไม่มีเวลาลงคลิปเลยนะคะนี่ ฉีดวัคซีนเสร็จต้องมาซักเสื้อผ้าอีก เพิ่งว่างนะคะนี่ก็เลยออกมาเจอควานโอ๊ต ให้ขนุนเป็นพ่อพันธุ์เลย หัดนะคะหัดไม่รู้ว่า ผสมพันธุ์แล้วจะเป็นยังไงทีนี้ นิสัยของขนุนจะเป็นยังไงเหมือนไพโค้กไหม ต่อไปเป็นบทที่ว่าต้องเงียบนะคะต้องเงียบ ถอดปลอกขาออกแล้วนะคะนี่ ถอดปลอกขาออกแล้วถ้าไพโค้กนี้ต้องใส่ปลอกขาในการผสมพันธุ์ หัดก่อนหัดก่อนเพราะว่าขนุนพ่อเขาเป็นพ่อพันธุ์นะคะนี่ขนุน ควานโอ๊ตใช้พลทิพย์นะคะเป็นการบัง กลัวเรายังไม่รู้นิสัยของขนุนดีเนาะว่าเป็นยังไง ก็เลยต้องดู ขนุนแบบว่า วนเวียนควานโอ๊ตตลอดเลยนะคะดู เอาพลพิษเป็นกำบังไว้นะคะนี่ อากาศร้อนมากๆเลย จะเหมือนพายโค้กหรือเปล่านิสัยเวลาผสมพันธุ์แล้ว ดูหันตามควานโอ๊ตนะคะนี่ ควานโอ๊ตก็ เล่นซ่อนแอบกับขนุนเหมือนกัน เล่นซ่อนแอบกับขนุนเหมือนกัน ขนุนมาฝั่งนี้ควานโอ๊ตไปฝั่งนู้นขนุนไปฝั่งนู้นควานโอ๊ตมาฝั่งนี้ โอ้ถ้าไปผูกไว้ที่แปลงหญ้าแบบเงียบๆนะ แม่ควานว่ายังไงก็ได้ ทับเองตามธรรมชาติปล่อยไว้สองเชือก แต่ก็ยังว่าเลยเนาะแม่ซี ขนุนเป็นช้างมาใหม่ก็ยังไม่รู้นิสัยเขาเป็นยังไง ปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุด งวงใหญ่ใหญ่ขนุนงวงใหญ่มาก ว่ายังไงขนุน พรทิพย์นี่เต็มใจมากๆเลยนะคะพรทิพย์ ถ้าพรทิพย์ไม่เต็มใจนี้ ทำแล้วนะคะนี่ทำขนุนแล้วอันนี้พรทิพย์เต็มใจมากเลยยืนนิ่งเลย ควานโอ๊ตมองเชิงขนุนว่าจะเอายังไงนะนี่ เดี๋ยวควานโอ๊ตมอง หมอบขนุนหมอบขนุนเพื่อความปลอดภัย อยู่กับพรทิพย์ดีกว่า มาทางนี้แล้ว เนี่ยเห็นไหม ฟลอปฟลอปทีละนิดทีละนิดจะไปหาควานโอ๊ต โคกล่ะโคกจะได้ไหมโคก โคกว่าเมียผมนั่นน่ะเมียผม เห็นไหมขนุน มาทีละนิดเห็นไหม ไม่รู้จะยังไง โอ้ยอากาศร้อนมากเลย เนี่ยถอยอีกแล้วดูถอยหลัง <laughs> อะไรของขนุนเนี่ย ควานโอ๊ตต้องจ้องขนุนตลอดนะคะนี่กระพริบตาไม่ได้ นั่งอยู่เฉยๆไม่ได้เดี๋ยวขนุน เอารอบนี้ไม่มีปอกขา อ่ะนะเห็นละ ฮึบ ได้ไหมขนุน โอ้พรทิพย์เต็มใจมากเลย อ่ะตัดก่อนไม่ต้องดูนะคะแม่ฟรีเดี๋ยวคลิปจะติดเหลือง ไม่ได้ไม่ได้ เนอะไปทำไมทางรูตูดขนุน ได้ละได้ละได้ละ โอ้พรทิพย์ยกขา พรทิพย์ยกขา ไม่ได้เลย เฮ้ย ขนุนคึกมากเลยขนุน ถึงหุ่นเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นบางคอมเมนต์บอกว่าทำไมขนุนผอมจังเลย หุ่นเขาเป็นอย่างนี้นะคะ หุ่นขนุนเหมือนหุ่นไพโค้งนี่แหละ ถ้าเกิดว่าช้างผอมนะคะแม่แม่ซีเขาจะไม่มีอารมณ์ขนาดนี้นะคะ นี่เขาจะไม่คึก เขาจะไม่คึก เขาจะไม่คึก โอ้ขนุนนี่สุดยอดเลย ขึ้นหลายครั้งแล้วนะคะนี่ถ้าเกิดพี่ใหญ่นี้เต็มที่2 ครั้งแค่นั้นนะคะ ถ้าไม่ได้แล้วก็คือไม่เอาเลย อันนี้แบบว่า บิกาจูนี่ยังแข็งตลอดเลยนะคะดูขนุน สมบูรณ์มาก มองหุ่นเขาเหมือนจะผอมแต่ ระบบข้างในเขานี่สุดยอดนะคะเมซี สมบูรณ์มากข้างใน เดี๋ยวจะ มีคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยแม่ควานพูดอะไรไม่รู้เรื่องเสียงเบาจัง ต้องขอประทานโทษนะคะนี่เราต้องแบบ เซฟเสียงเบาๆพูดดังไม่ได้ เดี๋ยวจะโดนควานอดจุๆให้ ไปหาควานโอดอีกแล้วดู <laughs> ดู ไม่ใช่มาแบบสไตล์ไพโคกบ่นี่ ผสมไม่ได้ต้องแบบไล่ควานอะไรประมาณนี้นะคะนี่ ทับไม่ได้ต้อง ไล่ควานเหมือนไพโคกนี่ ถ้าขึ้นผสมพันธุ์ไม่ได้นี่ควานโอ๊ตนี่สุดยอดเลยโดนไพโคกไล่แน่นอนไม่เหลือ กระตุ้นให้ตัวเองมีอารมณ์นะคะขนุนดู กระตุ้นให้ตัวเองมีอารมณ์ คลอเคลียร์พรทิพย์ตลอด ซ้ายขวาซ้ายขวา โอ้รอบที่เท่าไหร่แล้วนี่ รอบที่3แล้วมั้งรอบที่4รอบนี้รอบที่4แล้วค่ะนี่ ขึ้นปีนป่ายตัวเมีย ถ้าขนุนเป็นพ่อพันธุ์นี้เรียงคิวเข้ามาเลย บรรดา ช้างพังทั้งหลายเรียงคิวเข้ามาเลย ขนุนจัดให้ ถ้าเกิดว่าขนุนเป็นพ่อพันธุ์จริงๆนะคะไม่สิ ขนุนจัดให้เลย ได้แล้วได้แล้ว ไม่ได้ เข้าผิดทาง พอแล้วเข้าผิดทางพอแล้ว พรทิพย์เข้าหลักเข้าหลัก4 ครั้งแล้วไม่ได้สักทีอันนี้คือเป็นการฝึกนะคะฝึกเพราะว่าขนุนยังไม่เคยได้ผสมพันธุ์แบบเป็นจริงเป็นจัง นี่ก็อายุ16 ปี ฝึกไปก่อนฝึกไปก่อนฝึกหัดไปก่อนนะคะนี่ ถ้าเกิดว่าเคยได้ขึ้นครั้งหนึ่ง2 ครั้งถ้าได้จริงๆนี่เขาก็จะ เป็นงานเป็นการเลยทีนี้ได้เลยพ่อพันธุ์เลยทีนี้ เพราะว่าพ่อของขนุนพลายสีหนุ่มนี้ เป็นพ่อพันธุ์นะคะเป็นพ่อพันธุ์ เสียชีวิตนานแล้วนะคะนี่ เป็นยังไงควานโอ๊ต บอกน้ำคอยในเร็ว
เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆโอ้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะนี่ ใส่ปอกขาในเด้อ
ดูความปลอดภัย
เขาคือแนมเจ้าตลอดฮะ เขาคือไปสายไปขวาเจ้าไปสายเขาก็ไปสายน้ำเจ้า มืดมืด
มีพรสวรรค์
เพื่อมีพรสวรรค์
พรแสวงเราไปเรื่อยๆครับเราต้องรีบครับ
ไปเรื่อยๆหัดฝึกหัดไปเรื่อยๆมีเจ๊พ
ดูความปลอดภัยด้วย
รทิพย์เป็นตัวยงแล้วไม่เป็นไร
ความปลอดภัยดูจังหวะ
พรทิพย์เป็นแม่พันธุ์แล้วมีพรทิพย์เป็นแม่พันธุ์ไม่เป็นไรแล้วค่ะดิ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับครอบครัวของเรานะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ1ไลค์ก็คือ1กำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เป็นงานบ่บุแก้มไอ้ขนุน